test ก่อนอีโมได้เปล่า อีโมได้อีโมได้อีโมได้ ปั๊บปั๊บนึงพี่เดี๋ยวผมชุบพี่ แม่งเอ้ยต้องชุบหมาไอ้กูไอ้เหี้ยเอ้ย
ฮัลโหลใครคะ
ใครครับ
แล้วแล้วเป็นเหี้ยอะ ใครใครแล้วมันทำไมวะ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะเอากูมันจะเอากูมันจะเอากูคุยเอ้ยไอ้เหี้ยมาปุ๊บก็ได้เรื่องเลยกูไม่อยากมันโป้เลยพีบีทีแบนกู เหี้ยบีทีสัตว์คุย ต้องสวนใช่ไหมน่ะไอ้เหี้ยไม่ไม่ค่อยอยากทำเลย สัตว์ชนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็โดนแบนดิเขากูเล่นโปรไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลื้อนเฉยเฮ้ยเลื้อนเฉยอะไรเนี่ยอุ้ยได้บายเฉยเฮียอุ้ย เท่เท่แล้วเท่แล้วเท่แล้ว อุ้ยเท่เท่แล้วพี่ชาย อุ้ยเท่เท่แล้วเท่แล้วเอาเท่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 อะ อะเท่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  เท่จัดเลยอุ้ยชนกูชนโชว์สาวอุ้ยเท่แล้วพี่ อ่ะพี่ไม่มีใครเท่กว่าพี่แล้วพี่พี่พี่เท่เท่แล้วเท่เกินพี่ ไหนนะ เอาไอ้เฮียมึงชนต่อดิควายไอ้เฮียโง่ไอ้สัตว์ลูกกะลีไอ้เฮียมันเฮียอะไรของมึงโชว์สาขาพ่อมึงไอ้เฮียเฮียแก๊งเอ็มซีปัญญาอ่อนนะครับไอ้เฮียคุย อะไรพี่
ครับ
ครับผม ว่าว่าไงครับพี่
ทำไมไม่คุยดีๆล่ะคะ
เอาผมมาคุยดีๆแล้ว อะไร เก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อนผมกลัวผมกลัวเอาผมพูดผมก็พูดดีๆเปล่า
พูดว่าไง
ผมพูดว่าครับ ผมว่าไงครับ ผมพูดงี้ อ่ะ แล้วเป็นเฮีย
เราเมื่อกี้พูดเขาว่าเราพูดเป็นเราเป็นที่อะไรคืออะไร
อ่ะอันนั้นไม่ได้พูด
พูดจ้าพูด
ไม่ได้พูดจ้าไม่ได้พูดจ้า
จ้าพูดจ้า
ผมผมไม่ได้พูดจ้า
พูดจ้า
จ้า
I I don't say bro ไม่ได้พูดจ้า
no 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 no
No I I don't I don't say I don't say why
ตอนที่ไม่เมากัญชาเนี่ยก็พูดภาษาไทย
เออ
พอเมากัญชาปุ๊บ Can you speak Thai
มีความเก่งภาษาอังกฤษขึ้นมาทันที
เออ
เล่นท่อยังไงท่อนี้ต้องไปเล่นตรงไหน
ถึงแทงครับ คุย
กด
ก็ได้
อาจจะกดผิดอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ใครจะไปรู้
กดผิดเลยแหม
เออ
ไอ้จี้ตบ
เอาอย่างนี้ถ้าผมไม่ชุบนี่มันเรื่องหรือเปล่าเออ
ไม่ไม่ก็บอกผมก็ได้ว่าเอ้ยผมเรียกแล้วพี่เรียกผมแล้วผมไม่ตอบหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
โอเคครับโอเคครับแป๊บแป๊บนึงผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บเดี๋ยวผมมาคุยต่อนะพี่แป๊บนึงนะรอรอผมแป๊บนึง เอามันแทงกูเฉยอะไรวะเนี่ย เอาเอาเป็นสภาเหรอ อุ้ยอุ้ยกูได้คลิปแล้วเว้ย โอเคนะผมสำหรับใครที่ฝีมือควายฝีมือกากๆเล่นโคตรกากเนี่ยก็สามารถเข้าร้านนี้ได้เลยนะครับ ร้าน ซี เอ็ม ดี อันดับหนึ่งของโลก FiveM ตอนนี้นะครับ ร้าน starhigh Shop นะครับ มีบริการมากมายครับผม ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม ดี ไม้ ซี เอ็ม ดี มีด ซี เอ็ม ดี หมัด โอ้โหโคตรครบอะครับ
เออ
เอาแล้ว
จัดจัด
ผมมานี่ได้ไงเนี่ย เฮ้ย <coughs> เฮ้ย ผมมานี่ได้ไงเนี่ย สลบสลบอยู่จำความเลยไม่ได้เลย
เจวาน
ครับว่าไงครับ
อ่ะเราไปทำอะไรกับเขามามั่ง
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ จู่ๆก็มาโผล่นี่เลย
เฮ้ย bro เราคุยกันแล้วว่า bro
อะไรครับผมผมไม่รู้จัก
เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณเป็นใครน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
จริง
เอน่าอืมคือถ้าไม่ทำอะไรก็คงไม่มาอยู่ที่นี่หรอกนะคะ
อ๋ออาจจะมาเที่ยวอะไรก็ได้หรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราก็ถามว่าเขาเป็นใครอ่ะคือเราก็นึกว่าเป็นเพื่อนเราอ่าที่ไม่ได้ใส่เสื้อหรืออะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยใครใครจำแบบแบบชัดเจนได้บ้าง
เอาเอางี้ดีกว่าจะซื้อเรื่องใช่ไหมเนี่ยมาผมผมเล่นด้วยก็ได้นะถ้าจะซื้อเรื่องนะเอาง่าย
ไม่คือคุณมาคุณมาแทงทำไมล่ะ
เออเขาถามว่าเป็นใครแล้วเขาบอกว่าเป็นใครแล้วเป็นอะไรนะ
ๆอีนี่เสือกจังเลย เอางี้
เออเขาพูดคำหยาบ
จะ จะซื้อเรื่องผมใช่ไหมล่ะเอาเอางี้ผมก็ไม่กลัวหรอกเฮียเป็นแค่แก๊ง เอ็ม ซี กากๆนะผมไม่กลัวจริง
มาถามว่าทำทำไมเขาว่าเป็นเฮียอะไรก็เลยงง
แล้วแล้วไงครับสภาเป็นพ่อผมเหรอ
โอ้
ใจเย็นนะ
กูล็อกไปเลย
อุ้ยโดนจับ
อยากได้ยินเรื่องราวต่อ
อุ้ยวัด
ว่าพอแค่นี้แหละนะ
ล็อกไปเลยส่ง toxic ส่ง
toxic ยังไงครับ
เอาสิอ้าว
แค่ผมบอกว่าสภา
เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไร
แค่นี้ toxic เลยเหรอ
บีคุณบอกว่าอะไร
อะไรครับ ผมพูดว่าสภาเป็นพ่อผมเหรอ ก็ไม่ใช่ถูกปะล่ะ
อ่า
คำหยาบตรงไหนน่ะ
เป็นไรเรา
แล้วมันหยาบปะล่ะ
ติดต่อ
เอาหยาบตรงไหนเนี่ย
เอาใจเย็นเราไปทำอะไรมา
อะไรผมยังไม่ทำอะไรเลย ผมแค่บอกว่าสภาเป็นพ่อผมเหรอแค่นี้
แล้วเรามาติดต่อเรื่องอะไร
คำว่าคอขึ้นมาด้วย
ไม่รู้เขาจะซื้อเรื่องผมเนี่ย
ไอ เอ็ม ซี เหรอ
ใช่
เราไปทำอะไรมาล่ะทำไม
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็พลักเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บ
ถ้าเขาจะเล่นก็ได้ ผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน
เราเป็นประชาชนหรือเป็นอะไรนี่
เป็นประชาชนตัวเดียวครับ
แล้วมีปัญหาอะไรกับเขา
ก็เขามาเขาไปบอกว่าผมแทงเขาแต่ผมยังไม่ได้แทงเลย
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เอ็ม ซี เกิดอะไรขึ้นครับ เอ็ม ซี ผมถามหน่อย
ได้ค่ะ
อ่ะมามาฝั่งนี้ครับผมมาไหนอันนี้ใช่ไหมคู่กรณีเรา
ใช่ครับ
ผมผมเองครับ
อ่ะเป็นเหตุการณ์เป็นไงครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
อ๋อผมโดนแทงครับแล้วก็เอ่อผู้ชายคนนี้มาแทงแล้วก็พอลาผ่านไปสักพักหนึ่งเอ่อน้องๆผมก็เข้ามาแล้วเขาก็ลากไปชุบเวลาเขาชุบเสร็จปุ๊บเอ่อทีมผมก็ถามว่าเออเขาเป็นใครแล้วเขาก็เหมือนตอบแบบอ่าหยาบนิดหน่อยว่าเออเป็นใครแล้วเป็นเป็นเฮียอะไรหรือว่าเป็นใครแล้วเป็นอ่าประมาณนี้ครับผมอ่าแล้วจากนั้นเขาก็วิ่ง
จริงไหมเห็นเสื้อด
ไม่ ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ
อ่ะ
แล้วผมเล่น story กับเขาได้ไหมเนี่ยผมไม่อยากจบเนี่ย
ำได้แล้วเรามีเงินจ่ายไหมล่ะถ้ามีเงินจ่ายก็เดี๋ยวผมให้เล่น
กี่บาทครับเอางี้ดีกว่า
อ่ะอ้าวเราเล่นไหมผมจะให้คุย story เนี่ยอ่ะ
เอ่อมาคนเดียวเหรอฮะ
ครับผม
โอ้โห
แล้ว
คิดว่าผมไหวนะ
ด้วย อ่า
เราก็ต้องให้
อ๋อนี่คือต้องปล่อยเขาไปใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ใช้คำว่าต้องปล่อยพวกผมด้วยอุ้ยเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย
กลัวจังเลยครับ
ไม่ต้องชมครับ
ไม่แซะไม่อะไรกันนะ
ไม่เป็นไร
อ่าครับครับครับขอโทษด้วยครับ
ขอแค่เรามีเงินเราได้เงินมาแล้วเราก็มามาบอกสภาเลยว่าเราต้องการจะเล่นลี่
ได้ครับได้ครับ
ได้อ่าเรามีผมปล่อยไปก่อนนะ
เล่นลี่เหรอวันนี้
ครับ
ประชาชนถ้ามีเรื่องแบบนี้มาอีก
อย่าไปยอมดิ
อันนี้ถือว่าผมทดไว้ก่อนนะครั้งแรก เขาไม่มีหลักฐาน
เอาตังค์มาแบ่งนี่เอาตังค์มาแบ่งนี่เร็วๆกูจะเล่น story น่ะ แสนนึง
สวัสดีครับพี่ดานี่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับเอาตังค์มาแสนนึงเร็วๆจะเล่น story
หนึ่งใช่ป่ะแสนหนึ่งใช่ป่ะเลขอะไรเลขอะไร
ใช่ใช่เอ้ยหนึ่งห้าหนึ่งแปด
มีเรื่องมาเหรอ
ใช่
บอกว่าขอเล่นแสนหนึ่งนะโอเคไหมเดี๋ยวผมไปดู
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้อีกแสนหนึ่งก็ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวลั่นลั่นให้
แสนหนึ่งเอ้ยเอาดีๆชื่ออะไรกันบ้างนะผู้มีพระคุณ
ชื่อฟิล์มชื่อฟิล์ม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลั่นลั่นให้เด็กมันดูหน่อยใช่ปะ
ชื่อจีโน่สุดหล่อครับ
ฟิล์มกับจีโน่ขอบคุณครับ
โอเค
มีเท่าไหร่แล้ว
เฉยเลย
รอชมพี่รอชมรอชมรอชม
ไอดีอะไรพี่
ไอดีหนึ่งห้าหนึ่ง
พี่นานี่มากับใครอ่ะพี่
อะไรนะ
มาคนเดียวมามาคนเดียวครับหนึ่งแปดเอ้ยหนึ่งห้าหนึ่งแปด
มีเท่าไหร่แล้วเนี่ยตังค์
มีมีแสน
ขอลั่นลั่นดูผลงานอยู่ใน
อ่าให้อีกหนึ่งแสนแล้วไปจัดลั่นเลย
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับโหลสภาพมีตังค์แล้วครับ
เอามามีกี่บาท
สองแสนได้ไหมครับ
อันนี้คุยกับเขาดิ
เอ็ม ซี เล่นไหมเขาบอกเล่นสองแสน
ว่ะ
ไวไวป้าครับสองแสนครับ
นี่ครับ
เอ็ม ซี เล่นไหมสองแสน
ทำอะไรเยอะ
พี่แบ๊กสวัสดีพี่ชาย
เข้าเข้ามาเข้ามาเลยมามา
ใจเย็นใจเย็นยอดเดี๋ยวยอดรอฝั่งนู้นก่อนนะเดี๋ยวสภาประกาศเลื่อน
เฮ้ยนายรีบบอกเพื่อน
ครับผมรีบรีบชนะเนี่ยผมรีบชนะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวยอดรอนอกวงก่อนนะฝั่งนู้น
โอเคนะผมสำหรับใครที่ไม่มี ไอ ดี Mobile Legends ไอ ดี อาร์ วี ไอ ดี Minecraft ไอ ดี Valorant นะครับผมสามารถเข้าร้านนี้ได้นะครับร้าน Anat Store นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับผมมี FiveM ด้วยนะครับมี Steam เกมนี้หมดเลยครับโอ้โหร้านนี้ของจริงครับ Anat Store
เอาลั่นลั่นนานานี้เพื่อนเชื่อมั่นในตัวไว้เพื่ออนรัก
ใช่ครับ
เอ้ยเอาเรื่องมาแล้วถ้าเราตายไม่ต้องเอา cooldown นะโอเคป่ะเรารอต่อเลยนะโอเคป่ะ
จัดไปจัดไปบอกเขาด้วย
โอเคสดๆเลยจัดไป
ไม่ไม่คือหมอหมอหมอแป๊บนึงคือฟังคือผมจะปล่อยให้เขาชนะสองศูนย์ก่อนแล้วผมจะพลิกล็อกกลับมาสามสาม
เอ้ยเอาดีงานเลยเหรอโอเคผมรอดูนะโอเคป่ะผมเอาใจช่วยเลยนะ
ราคาต่ออย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าราคาต่อโอเคงั้นผมเอาบอลลองนะบอลลองโอเคป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคโอเค
จัดไปจัดไปหมอ
ต้องชนะนะ
ชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้ว ประกาศเรื่อง story ระหว่างย้อน
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ตายหนึ่ง แม่งโหดเกินไปละไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่นนานหน่อยเหี้ยเอ้ย ตาย สัตว์ตัวคนเดียวโดนลุมทั้งวงการเว้ยเฮียยังเจเลยฟิลไลยังเจจัดไอสัตว์
ไอสัตว์กูตัวคนเดียวพวกมึงรุมกันทั้งวงการ
ตาย เฮือ
เขาตายแล้ว
โอเคนะผมถ้าทุกคนคอมกากนะครับหรือไม่มีโปร Valorant หรือไม่มีปลดแบน FiveM นะครับสามารถเข้าร้านนี้ได้นะครับ rank one shop นะครับมีครบเต็มระบบให้ทุกคนแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงผมจัดมาให้แล้วนะครับนี่นะครับ rank one shop ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ rank หนึ่งนะครับร้าน rank หนึ่งของจริงนะครับ ตาย อุ้ยเฮียเฮียโดนลุมทั้งวงการไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ย
ขอหนึ่งแสนครับหนึ่งแสนหนึ่งแสนนะ
โอเคโอเคโอเค
ผมออกจากพื้นที่ก่อน
ได้ได้จัดไป
บูสเพื่อนที่กูสอนแล้วเพื่อนรักเอาไว้ทำได้เพื่อวันเอาให้สุด
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยกากมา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  ตายเฮียเฮียคุย สัตว์ กากไอ้เฮียอะไรมึง
บัดเดียวจอดว่ะบัดเดียว
โอ้ไอ้เฮียโดนแบนไอ้สัตว์เอ้ย